สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง TinyLuxx อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้บรรยากาศอาจจะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกวันนี้อยู่ที่พังงานะคะอาจจะมาทำการรีวิวเจ้ากำไลนะคะ Clic Clac H นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะเอามาให้ดูทั้งหมด สองฮาร์ดแวร์แล้วก็ สอง สีนะคะ เป็นสียอดนิยม โอเค มาที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ตัวแรก ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวสี Blanc นะคะ ก็คือสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนตัวฮาร์ดแวร์จะเป็นสี rose gold นะคะ ซึ่งตัวนี้แอร์ขออธิบายก่อน เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ ขึ้นว่าตัวนี้เนี่ยแอร์เป็นช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ มาจากเว็บโดยตรงของ Hermes เลย ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย ก็คือตัดบัตรแล้วก็ส่งมาที่บ้านได้เลยนะคะ ซึ่งความช้าความเร็วเนี่ยคือของแอร์เนี่ยจ่ายไปเนี่ยเมื่อตอนช่วงกลางคืนของวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แอร์รู้สึกว่ามันช้าส่งออกมาเป็นวันจันทร์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ส่งวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะคะ ก็เลยช้านิดนึง แต่ว่าพอสถานะจะมีให้เช็คนะคะ เมื่อสถานะขึ้นแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ส่งจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ใช้เวลาแค่ประมาณวันเดียวนะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างที่เป็นถุงกระดาษอะค่ะ ถุงกระดาษของเขาจะเล็ก จะเป็นไซส์เล็กมากๆ ไซส์เดียวกันกับตัวกล่องเลย ว่าถ้าไปที่ช็อปเองเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เอส เอ เลือกให้หรือว่ายังไงเอ่ย เพราะว่าถ้าไปที่ช็อปจะเป็นถุงกระดาษใบใหญ่นะคะ ก็มีแค่นั้นที่แตกต่างนะคะ นอกนั้นอุปกรณ์ก็จะเหมือนกัน แล้วก็ของตัวออนไลน์เนี่ยจะมีให้เลือกระหว่างแบบให้ wrap เป็น gift นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะมีการ์ดให้จะเป็นการ์ดเปล่านะคะ ก็คือเลือกเอาได้ แล้วก็เออแอร์เคยได้ยินมาว่าบางคนได้รับแถมน้ำหอม ซึ่งแอมไม่ได้ อันนี้แอมไม่แน่ใจไม่ได้ทั้งกับตัวออนไลน์ แล้วก็ไม่ได้ทั้งกับตัวไป visit shop ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยนะคะ อันนี้คือใหม่เอี่ยมเลยเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะไหล่สี rose gold นะคะ แล้วก็สีจะเป็นตัว Blanc ก็คือสีขาวนะคะ มันจะมีสีครีมด้วยเนาะ ซึ่งแบบถ้าถ่ายรูปเนี่ย สีแทบจะออกมาแบบเป็นเฉดเดียวกันเลยนะคะ จะดูยากนิดนึง เดี๋ยวแอร์จะให้ดู นี้นะคะ ชัดไหมเอ่ย โอเค อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเทียบกันนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะที่ซื้อเป็นแบบ Visit Store นะคะ ก็คือไปซื้อที่ช็อป ตัวนี้ได้มาจากช็อปพารากอนนะคะ ต่อคิวค่อนข้างนานนะคะ ประมาณประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็จะมีฝั่งของมีคนที่มี appointment แล้วก็คนที่เป็นแบบเหมือนมาต่อคิวอะค่ะ ตัวมี appointment เนี่ยจะมีคนเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็คือเข้าไปได้เลย ส่วนถ้าเป็นคนที่ยืนต่อคิวเนี่ยก็จะใช้เวลานิดนึง แล้วก็เขาจะส่งคนออกมาถามว่าแบบต้องการแบบดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกไปว่าเออวันนี้อยากมาดูกำไลนะ มาดู Clic Clac นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาจะยังไม่ให้เราเข้าไปนะคะพอเข้ามาถามเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับเข้าไป พอกลับเข้าไปเสร็จแล้วก็รออีกสักพักใหญ่ๆเลยถึงได้รับการเชิญเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแอร์ให้เพื่อนเป็นคนเข้าไปดูให้นะคะ อันนี้คือเป็นคำบอกเล่าของเพื่อนเนาะว่าเขารู้สึกมีประสบการณ์ยังไง ซึ่งเขาเองเนี่ยไม่เคยเข้าช็อปของ Hermes นะคะ เป็นครั้งแรกของเขา เอส เอ ก็คือ regular คือเป็นแค่ standard อะค่ะ พอสอบถามเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราอยากได้สีอะไร พอแจ้งว่าอยากได้สี ตอนนั้นอยากได้สี
Marron glace.
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไปหยิบมาให้ก็คือไม่ได้ถามว่าเอออยากได้อะไรสีอะไรคือไปหยิบมา แล้วก็มีตัวที่แอร์อยากได้พอดีก็คือเป็นอะไหล่สีทองนะคะ พอหยิบมาให้ดูเนี่ยแอร์ก็เลยบอกเพื่อนว่าให้ลองให้ดูหน่อย เพราะว่าที่อยากไปดูในช็อปเพราะว่าสีผิวของเราไม่เหมือนกันเนาะมันจะเลือกยากตรงนี้แล้วเพื่อนก็คือสีค่อนข้างจะไปไปเฉดเดียวกับแอร์คือสีออกแทนๆนะคะ เพื่อนก็ลองพอเพื่อนลองเสร็จเราก็แบบเออเราโอเคกับตัวนี้แหละ แต่ว่าเราอยากได้แบบอะไรแบบ rose gold ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเขาไม่มี แล้วก็เราเลยบอกว่าโอเคงั้นก็คืออยากได้เป็นตัวสีขาวขอดูสีขาวด้วยได้ไหมเขาก็จะหยิบตัวที่เขาเพิ่งให้เราดูอะค่ะ หยิบกลับไปเลย แล้วก็ค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับตัวสีขาวก็คือจะไม่มีการเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ก็คือหยิบออกไปแล้วคือจะให้เราดูทีละอัน ก็เพื่อนก็ลองพอลองเสร็จแล้วก็คือ เออเขาก็จะบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเป็นวิดีโอคอลได้คือทำการวิดีโอคอลกับเพื่อนก็แบบ เราก็อยากดูนะว่าแบบดูสองมือเปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงเขาบอกไม่ได้ มีการแบบเร่งๆนิดนึงว่าแบบเออแบบรับไหมคะเราก็เลยบอกว่าบอกเพื่อนว่าแบบรับแล้วกันแต่รับเป็นตัว Marronglace อย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยว เราอยากรู้ว่าแบบในเว็บมันมีไหมแล้วเราก็ไม่ได้รีบก็เลยบอกว่างั้นเอามาแค่หนึ่งอย่างก่อน วันนี้เท่ากับว่าเออเราได้มาดูว่าเราเข้ามาที่ช็อปเนี่ยเป็นยังไง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ close up แล้วก็ลองใส่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเอ่อสวยไม่สวยเนี่ยอยู่ที่มุมมองของคนเนาะแล้วอยู่ที่แบบสีผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ บางทีเราชอบเรารู้สึกว่าเออเป็นสีที่แบบไม่ได้เป็นที่นิยมแต่ว่าเราชอบอันเนี้ยก็คือแบบ แอว่าเลือกสีที่เราชอบดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ อันนี้ค่อนข้างชัดมากเลยนะคะ แสงธรรมชาติด้วย เพื่อนจะเห็นว่า สวยนะคะ สวยมากเงามาก อ่ะเดี๋ยวดู ด้านในนี้เห็นไหมเอ่ย ชอบทั้งสองสีเลยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวแอร์จะมาใส่ให้ดู ที่ที่ซื้อมานี่ของแอร์เป็นไซส์ พี เอ็ม นะคะ จริงๆข้อมือแอร์ค่อนข้างใหญ่ประมาณ สิบห้า กว่าๆ สิบหก เซนประมาณนี้นะคะ อ่าเวลาเปิดเราก็กดเนาะ กดแล้วก็หมุนนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ค่อยเปิดเขาออกนะคะเดี๋ยวลองให้ดู ตรงนี้ซีลยังอยู่ครบนะคะเอ อันนี้สี Blanc นะคะ สีขาว ประมาณนี้เลยทุกคนจะเห็นว่าแอมมีกระดูกตรงนี้เนาะ นะพอเอาขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะไหลลงมาประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นอีกไซส์หนึ่ง จี เอ็ม มันน่าจะไหลลงมาอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปทำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว marron เนาะ twist นะคะ แล้วก็ค่อยแงะออก ก็ใส่นะคะ ฝั่งนี้มีตัวที่ใส่ติดมือไว้ตลอดนะคะ จะเป็นของ Daniel Wellington นะคะ ใส่ง่ายค่ะ ราคาดีด้วย ราคาไม่แพง ไม่ต้องกลัวพังด้วยเนาะ ต้องกลัวแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ผิวแทนเนาะ ตอนนี้อาบแดดด้วย อันนี้นะคะ ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันคือสองสี เอาอย่างนี้ก่อนสองสี นี่คือสีที่แอร์ชอบที่สุดแล้วนะคะ มีอีกสีหนึ่งที่แอร์รู้สึกว่าเอออยากเอามาลองแต่ว่าเออยังสรุปไม่ได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะคะ คือสีดำแต่ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยแอร์ขอเป็น ฮาร์ดแวร์สีทอง เพราะแอร์รู้สึกว่ามันน่าจะสวยคลาสสิกสุดนะคะ แต่ว่าเออมันจะมีอาจจะมีความรู้สึกว่าดำสำหรับแอร์ค่อนข้างทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าสองสีนี้น่าน่าจะเหมาะมากกว่านะคะ แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็นตัวคลาสสิกอยู่แล้วเนาะ ตอนแรกคือเอ่อดูสีดูสีขาวทองเรามีความรู้สึกว่ามันมันดูเหมือนมันตัดกันเกินไปอะค่ะ มันแบบดูโดดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า drop ฮาร์ดแวร์ลงมาดีกว่านะคะ ก็สีขาวเนี่ยคือกับคนผิวแทนมันก็แบบ อันนี้แล้วแต่ชอบด้วยเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าแอร์ค่อนข้างจะแบบก็เป็นคนชอบสีขาวดูเหมือนกันนะ มันใส่กับเสื้อผ้าได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบตัวเอง drop ส่วนสีนี้ก็คือ happy มากยืนหนึ่งคือแบบสวยกว่าที่เห็นในออนไลน์นะคะ สวยกว่าที่เห็นแบบในรูปเยอะมาก คือมีหลายท่านที่ถ่ายรูปออกมาแล้วคือแบบสีออกมาเป๊ะเลยนะคะ เราไม่เห็นของจริงเราก็เลยแบบเอ๊ะมันสีนั้นจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งออกมาเป็นสีที่ชอบมาก ซึ่งแอร์กำลังคิดอยู่ว่า คือหลาย ๆ คนบอกว่าให้ลองเอา Marronglace ที่เป็น Rose Gold Hardware นะคะแอร์คิดว่าไอที่แอร์เลือกมาเนี่ยสำหรับแอร์คือแอร์ happy แล้วนะคะ คือแบบถ้าเป็น Marronglace Hardware สี Rose Gold แอร์รู้สึกมันจะ blend กันเกินไปหรือเปล่า เลยคิดว่าแบบสองสีนี้ที่เลือกมาเนี่ยน่าจะแบบ perfect ที่สุดแล้วสำหรับสีผิวของเราแล้วก็สำหรับแบบการแต่งตัวของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันนะแอร์ขอแนะนำให้ไปดูที่ช็อปนะคะ แต่คือสำหรับบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะแบบหรือบางท่านที่แบบกลัวโควิดไม่สะดวกอย่างเงี้ย ก็คืออ่าวันนี้แอร์ทำคลิปมาให้ดูแล้วแต่แอร์ไม่สามารถแบบเอามาทุกสีได้เนาะยังไงก็คือแนะนำให้เพื่อนๆดูวิดีโอเยอะๆ เพราะว่ารูปถ่ายเนี่ยค่อนข้างจะแบบบางทีมีฟิลเตอร์บางทีมีแบบการแต่งรูปนะคะ รูปถ่ายค่อนข้างจะแบบเอออาจจะแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะแอร์แนะนำให้ดูเป็นวิดีโอดีกว่า แล้วก็เลือกที่ชอบ เพราะว่ากำไลของ Hermes เนี่ยคือมันที่ตามที่ได้ยินมานะคะ ก็คือว่าเขาค่อนข้างจะแบบมีรอยแบบขีดข่วนรอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายเป็นปกติของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคือถ้าพูดถึงการแบบขายต่อแบบ pre love อะไรเงี้ยคิดว่าแบบคงไม่ได้ไม่น่าจะทำกำไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่เราชอบแล้วใช้ได้ยาวๆ แล้วก็แบบถึงแม้แบบราคามันจะตกหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยัง happy เพราะว่าเราได้ใช้ทุกวันเนาะสำหรับแอร์ยังคงแนะนำเหมือนเดิมเหมือนกระเป๋าเลยก็คือเลือก base จากที่เราชอบก่อนแล้วก็การใช้งานของเราก่อนนะคะ สำหรับประสบการณ์การเข้าช็อปเนี่ยแล้วก็มาแชร์กันนะคะเพื่อนคอมเมนต์ได้หรือว่าไปคุยกันในเอ่อ Instagram ก็ได้นะคะ ว่าแบบเพื่อนได้รับการแบบ treat ดีหรือเปล่า พนักงานปฏิบัติโอเคไหมหรือว่าตามมาตรฐานเหมือนกับที่เราเคยคุยกันไว้เกี่ยวกับเอ่อช็อป Chanel นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช็อป Hermes เป็นยังไงบ้าง อันนี้ได้ได้ยินข่าวนะคะว่าแบบช็อป Hermes ที่ภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างจะดูแลลูกค้าดีมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าทริปนี้อาจจะมีโอกาสได้ กลับขึ้นไปภูเก็ตแล้วก็ไป visit shop หรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้ยังอยู่พังงาแล้วอยู่ประมาณ สิบ กว่าวันเลย แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทุกคนอันนี้มาออกแดดให้ดูนะคะ อันนี้คือแดดจ้าเลย สีเขาก็จะอ่อนมานิดนึงเนาะ อันนี้คือสีขาว
นี่เป็น indoor นะคะ คือแบบแสงเนาะ แสงสีส้ม ฝั่งนี้เป็น Marronglace นะคะ ค่ะ ฝั่งนี้เป็นขาวนะคะ แสงสีส้ม แสงไฟ ประมาณนี้ มุมกว้างๆนะคะ มุมไกลๆหน่อย มานี้ ขาว